สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ มาพบกันในแบบฝึกหัดที่ สองจุดเจ็ด ค่ะ เป็นการแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาเศษส่วนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง แม่มีน้ำปลาหนึ่งขวด วันแรกใช้ไปเศษหนึ่งส่วนหกขวด วันที่สองใช้ไปเศษหนึ่งส่วนห้าขวด แม่เหลือน้ำปลาเท่าใด ครูมุกจะให้รูปนี้นะคะแทนน้ำปลาหนึ่งขวด ซึ่งแบ่งออกเป็น นี้เนาะ เดี๋ยวจะเขียนสัญลักษณ์ไว้ให้ดูก่อน นี้คือน้ำปลาหนึ่งขวด ค่ะ สำหรับน้ำปลาวันแรกที่ใช้ไปนะคะ คือเศษหนึ่งส่วนหกขวด วันที่สองค่ะน้ำปลาที่ใช้ไปคือเศษหนึ่งส่วนห้าขวด แล้วส่วนนี้ค่ะคือส่วนของน้ำปลาที่เหลือนะคะอ่านั่นก็คือเราอยากทราบตรงนี้เนาะ น้ำปลาหนึ่งขวดเนี่ยค่ะ ใช้ไปเอาออกไปหนึ่งเศษหนึ่งส่วนหกขวด วันแรก แล้วก็วันที่สองนะคะอ่าใช้ไปอีกเศษหนึ่งส่วนห้าขวด รวมกันนะคะ นั่นคือรวมกันแสดงว่าหนึ่งเศษหนึ่งส่วนหกรวมกับเศษหนึ่งส่วนห้าขวด แล้วน้ำปลาหนึ่งขวดนี้ก็หักสองส่วนสองวันนี้ออกไปนะคะ ดังนั้นวิธีทำของเราค่ะ จึงได้ว่าแม่มีน้ำปลาหนึ่งขวด วันแรกใช้ไปเศษหนึ่งส่วนหกขวด วันที่สองใช้ไปเศษหนึ่งส่วนห้าขวด รวมสองวันแม่ใช้น้ำปลาไป เศษหนึ่งส่วนหกรวมกับเศษหนึ่งส่วนห้าค่ะบวกกัน เพราะฉะนั้นนะคะก็จะต้องทำตัวส่วนให้เป็นสามสิบเนาะ ทำตัวส่วนให้เป็นสามสิบ ตัวนี้นะคะหกก็จะคูณด้วยห้า ห้าก็จะคูณด้วยหก ด้านบนก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะได้หนึ่งคูณห้าเท่ากับเศษห้าส่วนสามสิบ แล้วก็บวกด้วยหนึ่งคูณหกเท่ากับเศษหกส่วนสามสิบ มีค่าเท่ากับเศษสิบเอ็ดส่วนสามสิบขวดค่ะ ดังนั้นค่ะแม่เหลือน้ำปลา แม่เหลือน้ำปลาก็คือหนึ่งขวดทั้งหมดลบออกด้วยที่ใช้ไปก็คือเศษสิบเอ็ดส่วนสามสิบขวดนะคะ ก็จะได้เท่ากับเศษสามสิบส่วนสามสิบลบเศษสิบเอ็ดส่วนสามสิบเท่ากับเศษ สิบเก้า ส่วน สามสิบ ขวดนั่นเอง เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้จึงตอบเศษ สิบเก้า ส่วน สามสิบ ขวดค่ะ อ่า ง่ายๆนะคะ ข้อแรก โอเค ถ้าเรียบร้อยแล้วไปต่อกันข้อที่สองเลยค่ะ สนามรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากกว้าง เก้า เศษสามส่วนห้าเมตร ยาวเศษสิบ ยาว สิบเอ็ด เศษหนึ่งส่วนสี่เมตร ทวีต้องการปูหญ้าให้เต็มสนาม ถ้าผู้รับเหมาคิดค่าหญ้าและค่าปูหญ้าตารางเมตรละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ทวีต้องจ่ายเงินให้ผู้รับเหมาเท่าใด อย่างแรกเลยคือเราต้องทราบว่าสนามรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้มีพื้นที่เท่าใดนะคะ จากนั้นจึงนำพื้นที่ที่ได้ไปคูณกับค่าแรงตารางเมตรละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีคิดของเราก็คือจะต้องหาเงินที่ เอ่อ ทวีนะคะ ไม่ใช่หวีนะ ทวีต้องจ่ายให้ผู้รับเหมาโดยหาพื้นที่ของสนามก่อน เสร็จแล้วเอาไปคูณกับค่าจ้างที่ผู้รับเหมาคิด หนึ่ง ตารางเมตรก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท วิธีทำเราเลยค่ะ สนามรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ มีความกว้าง เก้า เศษสามส่วนห้าเมตร ยาว สิบเอ็ด เศษหนึ่งส่วนสี่เมตร ดังนั้นจึงมีพื้นที่ เก้า เศษสามส่วนห้า ทำเป็นเศษเกินได้ เก้าคูณห้า เก้าคูณห้า เป็นสี่ ห้าคูณเก้า เป็น สี่สิบห้า สี่สิบห้า บวกสาม เป็น สี่สิบแปด เศษ สี่สิบแปด ส่วนห้า นะคะ แล้วก็คูณด้วย พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากก็คือความกว้างคูณความยาวนะคะ ความยาว สิบเอ็ด เศษหนึ่งส่วนสี่ค่ะ สี่คูณสิบเอ็ด เป็น สี่สิบสี่ บวกหนึ่ง เป็น สี่สิบห้า ได้เศษ สี่สิบห้า ส่วนสี่ จากนั้นดูตัวที่สามารถตัดทอนกันได้นะคะ ตัวที่สามารถตัดทอนกันได้ก็คือ ห้าคูณหนึ่ง เป็น ห้า ห้าคูณเก้า เป็น สี่สิบห้า และ สี่คูณหนึ่ง เป็น สี่ สี่คูณ สิบสอง เป็น สี่สิบแปด นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเหลือ สิบสองคูณเก้า เป็น หนึ่งร้อยแปด นะคะ ข้างล่าง หนึ่งคูณหนึ่ง ก็เป็น หนึ่ง หนึ่งร้อยแปด หารหนึ่ง ก็ได้ หนึ่ง หนึ่งร้อยแปด เหมือนเดิม ผู้รับเหมาคิดค่าหญ้าและค่าปูหญ้าตารางเมตรละ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ จากโจทย์ ดังนั้นทวีนะคะ ไม่ใช่หวีเนาะ ทวีต้องจ่ายเงินให้ผู้รับเหมา พื้นที่คือ หนึ่งร้อยแปด ตารางเมตร คูณด้วย ค่าค่าจ้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ มีค่าเท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบ บาท เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบ บาทค่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปต่อกันที่ข้อสามเลยค่ะ ไม่ชักช้ารีรออะไรทั้งนั้น สมาชิกชมรมวิทยาศาสตร์ทำน้ำหมักชีวภาพได้ หนึ่งร้อยสามสิบ ลิตร นำมาบรรจุขวด ขวดละเศษสามส่วนสี่ลิตร จำนวน สิบ ขวด น้ำหมักชีวภาพที่เหลือนำมาบรรจุขวด ขวดละหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่ลิตร จะบรรจุได้กี่ขวด อ่ะ ครูมุกนะคะให้ภาพนี้ค่ะ ทั้งหมดนี้แทนน้ำหมักชีวภาพ หนึ่งร้อยสามสิบ ลิตร นะคะ ทั้งหมดที่มี จากนั้นค่ะ เล็กๆนี้คือขวด ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด สิบ ขวด บรรจุ สิบ ขวดนะคะ ขวดละเศษสามส่วนสี่ลิตรค่ะ นี่คือน้ำหมักที่เหลือค่ะ น้ำหมักที่เหลือนี้บรรจุขวดละหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่ลิตรค่ะ โจทย์ถามว่าน้ำหมักที่เหลือนี้ค่ะ ที่แรงเงาสีแดงนี้ค่ะ จะบรรจุได้กี่ขวด เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลนะคะ เราต้องทราบก่อนว่าจาก หนึ่งร้อยสามสิบ ลิตรเนี่ย หักออกไปบรรจุใส่ขวดขวดละเศษสามส่วนสี่ส่วนสี่ลิตรเนี่ยได้เท่าไหร่ โดยการนำสิบคูณด้วยเศษสามส่วนสี่นะคะ นั่นคือจะได้เท่าไหร่ แล้วเอา หนึ่งร้อยสามสิบ ลบ หนึ่งร้อยสามสิบ ลบเสร็จแล้วก็จะได้ตัวนี้นะคะ ได้น้ำหมักที่เหลือมา ก็จะเอาน้ำหมักที่เหลือนี่หารหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่ลิตร อ่ะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ สมาชิกชมรมวิทยาศาสตร์ทำน้ำหมักชีวภาพ หนึ่งร้อยสามสิบ ลิตร นำมาบรรจุขวดขวดละเศษสามส่วนสี่ลิตรจำนวน สิบ ขวด แสดงว่าครั้งแรกบรรจุน้ำหมักชีวภาพไป สิบ คูณเศษสามส่วนสี่นะคะ ที่ทำให้ดูครั้งแรกตรงนี้เนาะ เท่ากับ สองคูณสองเป็นสี่ สองคูณห้าเป็นสิบ ห้าคูณสามเป็นสิบห้า เศษสิบห้าส่วนสองลิตร และเหลือน้ำหมักชีวภาพ น้ำหมักชีวภาพที่เหลือคือเอาหนึ่งร้อยสามสิบนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบ ลิตรเนี่ย ลบ ที่ใช้ไปคือเศษสิบห้าส่วนสอง เราก็ไปทดนะคะ หนึ่งร้อย ทดในกระดาษทดนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบ ลบ เศษสิบห้าส่วนสอง เท่ากับ อ่า หนึ่งร้อยสามสิบ ส่วนหนึ่ง คูณสอง คูณสอง เท่ากับ อ่า ลบ ลบ สิบห้าส่วนสอง เท่ากับ อืม หนึ่งร้อยสามสิบ คูณสอง ได้สองร้อยหกสิบ ส่วนสอง ลบ สิบห้า ส่วนสอง ได้เท่ากับ สองร้อยสี่สิบห้า ส่วนสอง นะคะ ก็จะได้เท่ากับเศษสองร้อยสี่สิบห้า ส่วนสองลิตรค่ะ โอเคนะคะ ตรงนี้เสร็จเรียบร้อย จากนั้นค่ะ ดังนั้นน้ำหมักชีวภาพที่เหลือบรรจุขวดละ หนึ่ง เศษหนึ่งส่วนสี่ลิตร อ่า ตรงนี้ใช้ไปเศษสิบห้าส่วนสอง นะคะ ก็จะได้ อ่า จะได้กี่ลิตร มันก็คือเศษสองร้อยสี่สิบห้าส่วนสองเนี่ย หารหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ ว่าจะได้เท่าไหร่ เราก็นำไปทดอีกเหมือนเดิม สองร้อยสี่สิบห้าส่วนสอง หารหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่ เท่ากับสองร้อยสี่สิบห้าส่วนสอง หารด้วยสี่คูณหนึ่งเป็นสี่บวกหนึ่งเป็นห้า เศษห้าส่วนสี่ เท่ากับสองร้อยสี่สิบห้าส่วนสอง เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนนะคะ ตัดทอนค่ะ สองหนึ่งเป็นสอง สองสองเป็นสี่ค่ะ ห้าหนึ่งเป็นห้า ห้าสี่ยี่สิบ ยี่สิบสี่ลบยี่สิบเหลือสี่สิบห้า ห้าเก้าสี่สิบห้า เหลือเท่ากับสี่สิบเก้าคูณสอง เท่ากับเก้าสิบแปดค่ะ ดังนั้นข้อนี้จึงตอบเก้าสิบแปดขวดนะคะ เสร็จเรียบร้อย โอเค ไปต่อข้อที่สี่ค่ะ โอ้โห ยาวเลยนะคะ ยาวไปยาวไป ถึงข้อหกกันเลยนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดที่ สองจุดเจ็ด นี้นะคะ มีอยู่ทั้งหมด หก ข้อด้วยกัน แม่ค้าซื้อเห็ดหอมราคากิโลกรัมละ หกร้อยบาท แล้วนำมาบรรจุถุงถุงละเศษหนึ่งส่วนสองกิโลกรัม บ้านเราเรียกครึ่งโล จำนวนเจ็ดถุง ยังเหลือเห็ดหอมอีกแปดเศษสองส่วนห้ากิโลกรัม แม่ค้าซื้อเห็ดหอมทั้งหมดเป็นเงินเท่าใดนะคะ ครูมุกจะให้รูปนี้นะคะ ทั้งหมดนี้คือเห็ดหอมที่แม่ค้าซื้อเนาะ จากนั้นค่ะแม่ค้าก็นำเห็ดหอมมาบรรจุถุงค่ะ เจ็ดถุง ถุงละเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ กิโลกรัม อ่า เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตรงนี้คือส่วนที่เหลือนะคะ ส่วนที่เหลือนี้คือแปดเศษสองส่วนห้ากิโลกรัมค่ะ อืม โจทย์ถามว่าแม่ค้าซื้อเห็ดหอมทั้งหมดเนี้ยค่ะ ทั้งหมดเนี้ยเป็นเงินเท่าใดนะคะ เป็นเงินเท่าใด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการจะหาคือแม่ค้าซื้อมากี่กิโลกรัมก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำจำนวนของกิโลกรัมมาคูณกับราคาต่อกิโลกรัมก็คือหกร้อยบาท อ่า ถ้าพร้อมแล้วไปดูที่วิธีทำกันเลยค่ะ แม่ค้าบรรจุเห็ดหอมถุงละ ถุงละเท่าไหร่เอ่ย เศษหนึ่งส่วนสองกิโลกรัม จำนวนเจ็ดถุงค่ะ แสดงว่าแม่ค้าบรรจุเห็ดหอมไปเป็นกี่กิโลกรัมเนาะ เราก็จะได้เจ็ดคูณเศษหนึ่งส่วนสองเท่ากับเศษเจ็ดส่วนสองกิโลกรัม ยังเหลือเห็ดหอมอีกแปดเศษสองส่วนห้ากิโลกรัม หรือทำให้เป็นเศษเกินได้ว่าแปดคูณห้าเป็นสี่สิบ สี่สิบบวกสองเป็นสี่สิบสองส่วนห้ากิโลกรัม แสดงว่าแม่ค้าซื้อเห็ดหอมมาเศษเจ็ดส่วนสองบวกเศษสี่สิบสองส่วนห้านะคะ เท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่ อ่า เราก็มาบวกที่กระดาษทดของเราเลย เศษเจ็ดส่วนสองบวกเศษสี่สิบสองส่วนห้าเท่ากับทำตัวส่วนให้เป็นสิบนะคะ ทำตัวส่วนให้เป็นสิบ เศษเจ็ดส่วนสอง สองคูณห้า เจ็ดคูณห้า บวกกับสี่สิบสองส่วนห้า ห้าคูณสอง สี่สิบสองคูณสองค่ะ ได้เป็นสามสิบห้าส่วนสิบ แล้วก็บวกด้วยแปดสิบสี่ส่วนสิบ บวกกันค่ะ สามสิบห้าบวกแปดสิบสี่ ได้เท่ากับหนึ่งร้อยสิบเก้าส่วนสิบกิโลกรัม เศษหนึ่งร้อยสิบเก้าส่วนสิบนะคะ กิโลกรัม แม่ค้าซื้อเห็ดหอมกิโลกรัมละหกร้อยบาทค่ะ ดังนั้นแม่ค้าซื้อเห็ดหอมเป็นเงิน เศษหนึ่งร้อยสิบเก้าส่วนสิบคูณด้วยหกร้อยนะคะ เจอแบบนี้ก็ศูนย์ตัดศูนย์ไปเลย ก็เหลือหนึ่งร้อยสิบเก้าคูณหกสิบนะคะ ก็จะเท่ากับ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทค่ะ ดังนั้นข้อนี้จึงตอบ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนั่นเองค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ข้อที่สี่ ถ้าพร้อมแล้วไปต่อกันที่ข้อห้าเลยนะคะ นิชาซื้อทุเรียนผลหนึ่งหนัก สามเศษสามส่วนห้ากิโลกรัม ราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท และซื้อแตงโมอีกผลหนึ่งหนัก สองเศษเจ็ดส่วนสิบกิโลกรัม ราคากิโลกรัมละ สี่สิบ บาท นิชาจ่ายเงินซื้อทุเรียนและแตงโมกี่บาท อืม อ่ะ โอเคค่ะ ทุเรียนนะคะ ทุเรียน ทุเรียน ผลหนึ่งหนัก สาม สามเศษสามส่วนห้ากิโลกรัม หรือทำเป็นเศษเกินได้ ห้าคูณสามเป็น สิบห้า บวกสามเป็น สิบแปดส่วนห้ากิโลกรัมนะคะ กิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แตงโม สองเศษเจ็ดส่วนสิบกิโลกรัม หรือ สิบคูณสองเป็น ยี่สิบ บวกเจ็ดเป็นเศษยี่สิบเจ็ดส่วนสิบกิโลกรัม กิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ค่ะ เรานะคะจะต้องหาว่า ทุเรียนเศษ สิบแปดส่วนห้ากิโลกรัม กิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนี่เป็นเงินเท่าไหร่ แล้วก็แตงโมเศษยี่สิบเจ็ดส่วนสิบกิโลกรัม กิโลกรัมละสี่สิบ บาทเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะมาดูกันเลย นิชาซื้อทุเรียนไป สาม เศษสามส่วนห้ากิโลกรัม ราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท นิชาจ่ายเงินซื้อทุเรียนไป อ่า เราทำสามเศษสามส่วนห้าเป็นเศษสิบแปดส่วนห้าแล้วนะคะ คูณด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ เท่ากับ ห้า หนึ่งเป็นห้า สองเป็นสิบ สอง ห้า สี่ ยี่สิบ สิบแปดคูณยี่สิบสี่นะคะ เป็น สี่ร้อยสามสิบสอง บาท และซื้อแตงโม สอง เศษเจ็ดส่วนสิบกิโลกรัม ราคากิโลกรัมละสี่สิบบาท นิชาจ่ายเงินซื้อแตงโมไป เราทำสองเศษเจ็ดส่วนสิบให้เป็นเศษยี่สิบเจ็ดส่วนสิบแล้วนะคะ คูณกับสี่สิบค่ะ ตัดทอนนะคะ ได้ศูนย์ตัดศูนย์เหลือยี่สิบเจ็ดคูณสี่ ยี่สิบเจ็ดคูณสี่เท่ากับหนึ่งร้อยแปดบาท ดังนั้นนิชาจ่ายเงินซื้อทุเรียนและแตงโม เป็นเงินสี่ร้อยสามสิบสองบวกหนึ่งร้อยแปดค่ะ เท่ากับห้าร้อยสี่สิบบาท ข้อนี้จึงตอบห้าร้อยสี่สิบบาทค่ะ โอเคนะคะ ข้อที่ห้า จบไปค่ะ ต่อไปเป็นข้อที่หกนะคะ เป็นเรื่องของอายุ ปัจจุบันแก้มอายุ ยี่สิบ ปีค่ะ อีก สี่ ปีข้างหน้า ปู่จะมีอายุเป็น สามเศษหนึ่งส่วนสี่เท่าของอายุแก้ม ปัจจุบันปู่อายุกี่ปีนะคะ อ่ะ ตอนนี้คือปัจจุบันค่ะ แก้มมีอายุ ยี่สิบ ปี อีก สี่ ปีข้างหน้าค่ะ แก้มมีอายุเป็นเท่าไหร่คะ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ ปู่จะมีอายุเป็นเศษสามส่วนสามเศษหนึ่งส่วนสี่เท่าของอายุของแก้ม อ่ะ โอเคค่ะ ไม่ยากนะคะ ข้อนี้ ปัจจุบันแก้มมีอายุ ยี่สิบ ปีค่ะ อีก สี่ ปีข้างหน้าแก้มก็จะอายุ ยี่สิบ บวก สี่ เท่ากับ ยี่สิบสี่ ค่ะ ขณะที่ปู่จะมีอายุเป็น สาม เศษหนึ่งส่วนสี่เท่าของอายุของแก้มนะคะ หรือทำเป็นเศษเกินก็จะได้ว่า สี่คูณสามเป็น สิบสอง บวกหนึ่งเป็น สิบสาม เศษ สิบสาม ส่วนสี่ แสดงว่าอีก สี่ ปีข้างหน้าปู่จะมีอายุเศษ สิบสาม ส่วนสี่ คูณกับ ยี่สิบสี่ นะคะ อ่ะ ก็ตัดทอน สี่ หนึ่ง เป็น สี่ สี่ หก ยี่สิบสี่ สิบสาม คูณ หก เท่ากับ เจ็ดสิบแปด ปี ดังนั้นปัจจุบันค่ะ ปู่มีอายุเท่ากับ ถามหาปัจจุบันนะคะ ดังนั้นก็ต้อง เจ็ดสิบแปด ลบ สี่ นะคะ เท่ากับ เจ็ดสิบสี่ ปี นั่นคือปัจจุบันปู่อายุ เจ็ดสิบสี่ ปีค่ะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับแบบฝึกหัดที่ สองจุดเจ็ด นะคะ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ